สวัสดีครับ ท่านประธาน เพื่อนๆครูบาอาจารย์ และท่านผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและรู้สึกยินดีที่มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ผมคิดว่ากิจกรรมที่เราทำขึ้น เป็นกิจกรรมที่มีความหมายและความสำคัญไม่เพียงแต่การศึกษา ไม่เพียงแต่เรื่องอาชีวศึกษา หรือแม้แต่โรงเรียนต่างๆเท่านั้น แต่มีความหมายและความสำคัญ ต่อความก้าวหน้าของคำว่า One Belt One Road หรือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ซึ่งประเทศจีนได้ริเริ่มขึ้น ผมคิดว่าเรื่องนี้มหาวิทยาลัยเกริก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผมเอง ในฐานะที่เป็นอธิการบดี ได้ให้ความสนใจกับเรื่องนี้มาก และดีใจที่ประเทศไทยได้รับความสนใจจากประเทศจีน และจากวิทยาลัยโรงเรียนและมหาวิทยาลัยของประเทศจีนอย่างมาก ผมภูมิใจครับ ที่สำคัญก็คือท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ท่านประธานาธิบดีได้ให้ความสนใจกับการส่งเสริมนักเรียนนักศึกษา หรือแม้แต่ครูบาอาจารย์ ไปศึกษาต่อในต่างประเทศ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดวัฒนธรรม กับประเทศต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ให้ความสำคัญกับประเทศไทย ให้มีนักศึกษาจีน หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวจากประเทศจีนเข้ามาในประเทศไทยจำนวนมาก ซึ่งทั้งหมดนั้นเนี่ยก็คือการส่งเสริมการศึกษาอีกแบบหนึ่ง เป็นการเรียนรู้จากของจริง ผมในฐานะคนไทยภูมิใจในนโยบายนี้มาก ในขณะเดียวกันท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ก็ให้ความสนใจมีนโยบายส่งเสริมให้นักศึกษาครูบาอาจารย์จากประเทศต่างๆทั่วโลก เข้าไปเรียนในประเทศจีน เพื่อให้เรียนรู้ว่าประเทศจีนมีศิลปะวัฒนธรรมเทคโนโลยีและภาษาเป็นอย่างไรทำให้คนต่างชาติได้เข้าใจได้เรียนรู้ว่าประเทศจีนมีการก้าวหน้าและพัฒนาไปในด้านไหนบ้างครับ ในโอกาสที่สำคัญนี้ผมอยากจะบอกว่าประเทศไทยและมหาวิทยาลัยเกริกยินดีต้อนรับนโยบายและแนวความคิดที่จะร่วมมือกันทางการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีวศึกษาเป็นเรื่องสำคัญมาก และอาชีวศึกษา ของไทยของจีนหรือของประเทศต่างๆนั้น ก็มีแนวโน้มที่จะได้พัฒนาไปเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกด้วย แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง One Belt One Road เป็นตัวประกอบในการทำให้เกิดการเรียนรู้ได้มากขึ้น ระหว่างประเทศจีนประเทศไทยและประเทศต่างๆ มหาวิทยาลัยเกริก ได้ตั้งสถาบันขึ้นมารองรับ นโยบาย One Belt One Road นี่อย่างน้อยสามสถาบันครับ สถาบันที่หนึ่งเรียกว่าสถาบัน ไทยไชน่าอาเซียน เพื่อให้คนไทย เพื่อให้ประเทศไทย ให้ประเทศจีน ให้ประเทศอาเซียน ได้มีโอกาสร่วมกันคิดร่วมกันทำว่า One Belt One Road จะเกิดประโยชน์ที่ผลดีร่วมกันนี่จะทำอย่างไรบ้าง นะครับ สถาบันที่สองคือสถาบัน การจัดการความปลอดภัย เพราะเราทราบว่าความปลอดภัย ที่จะเกิดขึ้น จากการที่มี ภัยธรรมชาติที่เรียกว่า น้ำท่วมฝนแล้ง ภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว สึนามิ หรืออื่นๆก็ตามเถอะครับ ถ้าเราเรียนรู้ ถ้าเราได้ศึกษาร่วมกัน เราก็มีโอกาส ที่จะปลอดภัย นะครับ ถึงแม้เราจะห้าม ภัยพิบัติโดยธรรมชาติไม่ได้ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นเราก็จะสามารถ ทำให้เราได้รับความปลอดภัย มากขึ้นด้วยครับ แต่อีกตัวหนึ่งที่เราคิดว่าสำคัญมากๆในยุคใหม่ในการที่จะร่วมมือกันระหว่างจีนไทยหรืออาเซียน ที่เราจะทำโครงการต่างๆที่เราเน้นเรื่องเกี่ยวกับ One Belt One Road นี่ก็คือคำว่าสถาบัน การพัฒนาภาวะผู้นำ ภาวะผู้นำ หรือภาวะผู้นำที่เราพูดกันทุกวันนี้เนี่ย เราพูดตามตำรา แต่ว่าหลังโควิดที่เปลี่ยนไปหลังโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เราต้องคิดใหม่ เราต้องเตรียมตัวใหม่ ต้องวางแผนใหม่ ต้องหาความร่วมมือใหม่ ทั้งหมดนี้ต้องการ ภาวะผู้นำ เพราะฉะนั้นเราหวังว่า สถาบันการพัฒนาภาวะผู้นำของมหาวิทยาลัยเกริก จะช่วยส่งเสริมให้ลูกศิษย์ของเรา ทั้งปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ได้รับความ รู้ความเข้าใจ และมีภาวะผู้นำที่จะออกไปปฏิบัติงาน ร่วมกับประเทศต่างๆได้ดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องที่เกี่ยวกับ นโยบาย One Belt One Road ครับ เพราะในโอกาสนี้ผมก็อยากจะขอ กราบเรียนท่านทั้งหลายว่า มหาวิทยาลัยเกริก โดยเฉพาะผมเองในฐานะอธิการบดียินดีต้อนรับท่านทั้งหลาย มา เยือนเมืองไทย เป็นแขกของเรา แล้วก็จะทำให้พวกเราภูมิใจด้วย และทำให้ท่านทั้งหลายได้รู้จักประเทศไทย และรู้จัก ภาษาวัฒนธรรมและศิลปะต่างๆของประเทศไทย ซึ่ง มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนอยู่มาก และถ้าหากประเทศจีนได้เปิดโอกาสให้พวกเราได้เข้าไปได้สะดวกขึ้นเมื่อใด ผมก็จะไปเยี่ยมท่านทั้งหลายด้วยครับ ขอขอบคุณและขออวยพรให้ท่านทั้งหลาย มีกำลังใจ ในการที่จะสร้างการศึกษา ร่วมมือกันในเรื่องโครงการ One Belt One Road นี้ ให้ประสบความสำเร็จ แล้วเชื่อว่าจะเป็นความสำเร็จที่ทำให้พวกเรามีความสุข มีความเจริญก้าวหน้าและมีความภูมิใจร่วมกันครับ ขอขอบคุณครับ